เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับตัวละคร Necromancer ครับ Necromancer ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครลูกรักตัวหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ผมมองว่าเก่งมากนะครับ skill แล้วก็ mechanic ต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ออกแบบมาได้ดีมากนะ ผมเลยชอบเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยไปลงฟาร์มในด่านต่างๆนะครับ โดยเฉพาะด่านตีบอสเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทีเด็ดมากนะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่ต้องการหาตัวละครมาฟาร์มทรัพยากรในเกมเนาะ โอเค งั้นมาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องหมอผีคนนี้ทำอะไรได้ครับ อย่างแรกคือมาดูที่ stat ครับ เลือด 4 เกราะ 6 นะ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าทีเด็ดมากๆเลยก็คือเรื่องของพลังงานนะครับ พลังงานให้มาเยอะมากครับ 260 หน่วยเนาะ ถือว่าเยอะเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะ รวมๆถือว่า stat ให้มาดีมาก แล้วก็ buff ติดตัวครับ เป็น buff ลดความเร็วกระสุนศัตรูนะครับ ลดความเร็วกระสุนศัตรู 10%ฟังดูมันอาจจะดูใช้ได้นะ ดูดีนะ แต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ผมก็ยังรู้สึกว่ากระสุนของศัตรูมันก็ยังวิ่งเร็วเท่าเดิมอะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งก็คือมันจะเพิ่มรัศมีการเก็บของนะ ซึ่งเพิ่มเยอะมากนะครับ แต่ก็ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของกันตอนจบห้องอยู่ดีเนาะ ประโยชน์สูงสุดที่ buff นี้จะทำได้เนี่ย ผมคิดว่ามันสามารถเอาไป combo กับ buff Soul Strike ได้นะครับ ซึ่ง buff นั้นนี่ถือเป็น buff ที่โกงมากนะ แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ใช้ buff นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง ส่วนอาวุธติดตัวที่เขาจะแถมมาให้เราเนี่ยก็เป็น Staff of Plague นะครับ เป็นไม้คทาแห่งโรคระบาดนะ เมื่อกดโจมตีเนี่ยจะเป็นการเรียกหนามออกมาจากพื้นเพื่อโจมตีศัตรูนะครับ หนามจะกระจายออกไปเป็น 3 ทิศทางนะครับ ระยะก็เป็นระยะกลางๆครับ ไม่ได้ไกลมาก หนามหนึ่งแง่งเนี่ยจะมี damage 1หน่วยนะครับ ถือว่าน้อยนะ แต่ว่ามันเรียกออกมาเยอะมากนะครับ เท่าที่ผมนับได้เนี่ยประมาณ 20 กว่าอันได้นะครับ โดนไปหลายๆแง่งหน่อยก็เจ็บอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะงั้นแล้วแต่ศัตรูเลยครับว่ามันจะโดนหนามคุณสักกี่แง่งนะ ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นอาวุธติดตัวที่ดีมากอันหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานได้ดีครับ บางทีก็ใช้ได้ยันจบเกมเลยนะ ข้อดีของอาวุธชิ้นนี้หลักๆเลยก็คือฮิตมันเยอะมากนะครับผม damage ที่ทำได้เนี่ยมันมีความรัวอยู่พอสมควรนะ ซึ่งไอฮิตเยอะๆนี่แหละมันจะมีประโยชน์กับเราในภายหลังนะครับ เอาเป็นว่าฟังไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ของการมี Necromancer ติดไว้ใน ID ก็คือเวลาที่เราไม่ได้เล่นน้องเนี่ยน้องแกก็จะมีโอกาสปรากฏตัวอยู่ในด่านต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไปคุยกับน้องเนี่ยน้องแกก็จะแจกเครื่องดื่มละมา1ชนิดนะครับ ซึ่งเครื่องดื่มก็มีหลากหลายชนิดเลยครับ แต่ละชนิดก็จะให้ buff แตกต่างกันไปนะ ก็คล้ายๆกับการที่เราไปคุยกับบาร์เทนเดอร์นั่นแหละ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะแจกเรามาฟรีเลยนะ ถ้าเจอน้องอยู่แถวหน้าด่านก็อย่าลืมไปคุยกับน้องเขานะครับ โอเค ทีนี้มาดูเรื่อง skill ของ Necromancer กันดีกว่าครับ กับ skill แรก Nightmare เมื่อกดใช้ครับจะเป็นการ mark หัวศัตรูที่ใกล้ที่สุด 1 ตัว mark จะอยู่ติดตัวศัตรูเป็นเวลา 10 วินาที ผลของ mark นี้เลยก็คือมันจะลดพลังป้องกันของศัตรูตัวนั้น 2 หน่วยนะครับ นั่นแปลว่าไม่ว่าศัตรูตัวนี้จะโดน damage จากไหนก็ตามครับ damage นั้นๆจะแรงขึ้นฮิตละ 2 หน่วยครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับไอ้ damage ที่มันลดมาเนี่ยมันคิดเป็นแต่ละฮิตแยกกันไปนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะ นอกจากนั้นครับทุกๆ 50 damage ที่มอนตัวนี้ได้รับ หรือถ้ามันตายลงในขณะที่มันติด mark อยู่เนี่ยมันจะเป็นการเรียกลูกน้องผีมาช่วยเราตี 1 ตัว ผีจะอยู่กับเรา 15 วินาทีนะครับ แล้วก็เราสามารถเรียกผีได้ซ้อนทับกันได้นะครับ สูงสุดถึง 15 ตัวเลย โอเค และนั่นคือความสามารถทั้งหมดของ skill นี้ครับ โดยรวมในห้องปกติถามว่าเก่งไหม พูดตรงๆนะครับไม่เก่งนะครับออกไปทางเคลียร์ลำบากด้วยซ้ำนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าความเก่งของ skill นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนผีที่เราเรียกออกมานะอ่ะคิดกันง่ายๆไม่ต้องเรียกผีให้มันถึง15ตัวให้มันเต็มอะไรหรอกเอาแค่ประมาณ8ตัวก็พอผีตัวหนึ่งเนี่ยตีประมาณ8หน่วยอ่ะสมมติติดมาเข้าไปด้วยตีประมาณ10หน่วยคุณลองคูณ8เข้าไปดูสิครับ80หน่วยนะครับซึ่งความเร็วในการโจมตีของผีเนี่ยในวิกิบอกมาว่า 0.5 วินาทีอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผีจะตีได้ประมาณ160หน่วยต่อวินาทีโคตรแรงเลยนะครับซึ่งถ้าคุณอยู่ในห้องปกติเนี่ยโอกาสที่คุณจะเรียกผีได้จำนวนประมาณนี้เนี่ยมันน้อยมากนะครับเรียกยากมากนะครับเรียกได้5ตัวนี่ผมว่าเก่งแล้วนะแต่ความน่ากลัวเนี่ยมันจะไปอยู่ในห้องบอสครับเพราะว่าการที่คุณจะเรียกมวลมหาประชาตีนไปลุมถึงศัตรูเนี่ยมันไม่ยากเลยครับวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรยากเย็นครับเดินเข้าไปในห้องบอสนั้นแล้วก็ mark หัวบอสเอาไว้นะทีนี้ก็ทำ damage ได้เป็นถึง50หน่วยครับคุณจะได้ลูกน้องมาตัวหนึ่งเนาะทำวนๆแบบนั้นไปเรื่อยๆให้คุณมีลูกน้องสักประมาณ3ตัวเนี่ยทีนี้ง่ายแล้วเพราะว่าลูกน้องก็จะช่วยทำ damage ให้เราได้ดีมากๆพอทำ damage ได้มากขึ้นเราก็เรียกลูกน้องได้มากขึ้นพอมีลูกน้องมากขึ้นเราก็ทำ damage ได้มากขึ้นเนาะครับพอวนเป็นวงจรอุบาทแบบนั้นนะฮะจนกว่าบอสมันจะตายซึ่งไอกระบวนการที่ผมสาธยายไปเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าจะถึงนาทีหรอกครับเพราะว่าเลือดบอสมันจะลดเป็นน้ำเลยถือว่าเป็น skill ล้มบอสอันนึงที่ดีมากๆนะครับใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเนาะเวลาไปตีบอสถามว่ามันดีขนาดไหนก็ให้ดูจากมือม่วงที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะครับผมได้ไอ้มือม่วงนี้มาใช้เพราะไอ้ skill นี้เนี่ยแหละครับเหลือเก็บมือเขียวแล้วตอนนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกคุณเอาไว้นะครับหลายคนเนี่ยพอเห็น skill แบบนี้แล้วหัวหมอนะครับบอกว่าเอ้ยงั้นเราใช้ Serenity ได้ไหมถ้ายิงนัดละ120เราก็เรียกลูกน้องได้2ตัวเลยนะหรือมากกว่านั้นไอ้หมัด One Punch Man เนี่ย damage มัน999ใช่ไหมเออตีทีหนึ่งนี้เราได้ลูกน้องมาประมาณ20ตัวเลยนะครับอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ว่า damage นั้นมันจะแรงเบ้อเลอเบ้อเต๋อยังไงนะครับถ้า damage นั้นมันมีแค่ฮิตเดียวคุณก็เรียกลูกน้องได้แค่ตัวเดียวนะครับเอาจริงๆถ้าคุณจะหาอาวุธดีๆมาใช้กับ skill นี้เนี่ยอาวุธที่มันตีแรงๆฮิตน้อยๆนี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับแนะนำว่าอย่าใช้เลยใช้อาวุธที่มันตีรัวๆเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับพลังป้องกันเนี่ยมันคิดเป็นฮิตๆแยกกันไปเนาะถ้าคุณใช้ Serenity ยิงนัดละ120เนี่ยติด mark ไปเนี่ยมันก็แรงขึ้นแค่ประมาณ2หน่วยครับ One Punch Man เหมือนกันครับต่อยนัดละ999นี่เพิ่มมา2หน่วยไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรครับประเด็นคือแม่งต่อยได้ทีเดียวด้วยนะกลับกันครับลองมาใช้ปืนยิงแก๊สครับจากนัดละ3หน่วยเป็นนัดละ5หน่วยโหยิงเป็นตั้งกี่นัดหรือถ้าคุณหาอาวุธที่มันตีรัวๆใช้ไม่ได้จริงๆนะครับก็ไม่ต้องไปหาไหนไกลครับก็อาวุธติดตัวเรานี่แหละจากน้ำแง่งละ1หน่วยเป็นแง่งละ3หน่วยโอ้ยคุ้มส่วน buff ที่แนะนำเอาไปด้วยเนาะด้วยความเป็น skill summon นะครับ buff ที่ผมแนะนำเอาไปใช้ด้วยก็คือเป็น buff สัตว์เลี้ยงเนาะ buff สัตว์เลี้ยงทั่วไปเนี่ยเพิ่ม damage ผีเราประมาณ2หน่วยนะครับ buff สัตว์เลี้ยงแบบโคตรพ่อโคตรแม่เพิ่ม damage 25% ถ้ามี buff mentor ด้วยเพิ่มไปอีก3หน่วยนะครับคือถ้าโมของดีๆหน่อยนี่คือจากผีตีละประมาณ8หน่วยเป็นตีขึ้นทีละ10กว่าหน่วยเลยนะครับถามว่าแรงขนาดไหนก็ลองคูณ8เข้าไปดูก็ได้ครับแล้วก็อีก buff หนึ่งที่แนะนำเอาไปด้วยครับก็เป็น buff ที่กด skill แล้วเราจะตีแรงขึ้นอ่ะ buff นี้เมื่อกด skill แล้วเราจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 10% สามารถ stack ซ้อนกันได้ถึง5ครั้งนะครับรวมกันก็ประมาณ 50% ถามว่ามันเข้ากับ skill นี้ได้ยังไงนะก็คือถ้า skill นี้มันไม่มีเป้าหมายให้ mark เนี่ย skill นี้จะไม่ติด cooldown ใดๆทั้งสิ้นนะครับนั่นแปลว่าถ้าไม่มีเป้าหมายอยู่รอบๆเลยก็คือเราสามารถกด skill นี้ได้รัวๆเลยนะครับและประเด็นคือ ไอ้ที่กดรัวๆเนี่ยมันก็สามารถ stack buff นี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นการที่คุณจะ stack buff นี้นี่มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยครับอาจจะไปกด skill รัวๆอยู่หน้าห้องเนาะให้ stack มันเพิ่มขึ้นมาหลังจากนั้นเดินเข้าห้องเนาะอย่างน้อยคุณมี damage มากขึ้นก็เรียกลูกน้องได้มากขึ้นถูกไหมซึ่งประเด็นคือไอ้ buff เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยมันเพิ่มให้กับลูกน้องเราได้เฉยเลยครับอันนี้เจอโดยบังเอิญครับเคยถือ buff นี้เล่นๆครับกลายเป็นว่าเจอ combo แรงที่สุดครับผีตีขึ้นทีละ20กว่าหน่วย20หน่วยนี้นี่ถามว่าแรงไม่แรงก็ลองคูณ8ไปดูก็ได้นะครับยังไงก็ตามครับ skill นี้น่าสนใจมากนะครับผมแนะนำให้ซื้อเอาไว้ก็ดีนะครับน่าจะเป็น skill เสียตังค์ที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มที่สุดแล้วล่ะตั้งแต่ซื้อมานะ ทีนี้มาอยู่กับ skill 2ครับ Omen Stone skill นี้สามารถสะสมได้3 stack ครับ ถ้ามี buff combo สามารถสะสมสูงสุดได้ถึง4 stack เลยนะ เมื่อกดใช้ skill ครับ จะเป็นการใช้ stack ทั้งหมดเรียกลูกอุกกาบาตลงมาโจมตีศัตรู และทำให้เกิดวงความเสียหายขึ้น ความแรงของลูกอุกกาบาตและก็ความกว้างของวงความเสียหายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ stack ที่เราเก็บนะ ยิ่งมี stack เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น วงความเสียหายที่เรียกออกมานี้เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูติดพิษชนิดพิเศษขึ้นมาได้นะครับ ในเกมเขาอธิบายว่ามันคือโรคระบาดนะ ก็ขอเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน นอกจากนั้นครับเมื่อคุณใช้ skill 1ครั้งครับจะเป็นการเรียกลูกน้องแมงมุมตัวกระปุกกระปิกขึ้นมา 1 ตัว ลูกน้องตัวนี้ไม่ได้ช่วยคุณตีแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่มันทำได้ก็คือยืนรับตีนศัตรูและอยู่กับเราประมาณ 15 วินาที และหลังจากที่มันตายลงหรือหายไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นวงโรคระบาดเล็กๆให้เรานะครับ ซึ่งถ้าคุณสามารถฆ่าศัตรูด้วยความเสียหายจาก skill นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงหัวศัตรูหรือว่าจะทำให้มันตายจากโรคระบาดเนี่ยจะเป็นการเรียกผีโครงกระดูกมาช่วยเราตี 1 ตัวนะครับ โดยโครงกระดูกเนี่ยจะอยู่กับเราประมาณ 15 วินาทีครับแล้วก็สามารถเรียกได้หลาย และก็สามารถเรียกได้หลาย ๆ ตัวพร้อมกันเนาะคล้ายๆกับ skill ที่ 1 นั่นแหละแต่ว่าอันนี้จะดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าจำนวนโครงกระดูกที่เราเรียกได้เนี่ยมันไม่จำกัดครับไม่เหมือนกับ skill 1เนาะที่เราเรียกได้แค่ 15 ตัว ก็ถือว่าเป็น skill อีก skill ที่ใช้เคลียร์ creep ได้ดีมากๆครับเพราะว่าวงโรคระบาดตอนที่มันเก็บ3 stack นี่คือกว้างมากนะครับอันนี้ผมลองเอา skill นี้ไปใช้ในโหมด Origin เนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าโหมดเนี้ยใช้ skill เคลียร์ creep ได้สนุกที่สุดแล้วอันนี้ผมลงหินเข้าไปเม็ดหนึ่งนะครับในจุดที่ creep มันเยอะๆหน่อยเนี่ยโอ้โหลงไปปุ้มเดียว creep ตายเป็นหมูนะครับแล้วได้กองทัพผีมาเป็นฟ่อนๆโอ้โหโคตรจุยซี่ โดยรวมก็คล้ายๆกับ skill ที่ 1 ครับ ผมรู้สึกว่า skill นี้เนี่ยมันจะเก่งหรือกากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกน้องที่คุณเรียกออกมานะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเนาะ ถ้าไม่เชื่อมึงก็ลองคูณ8ไปดูก็ได้ แต่ว่าปัญหาสำคัญของ skill นี้เลยคือถ้าคุณฆ่าศัตรูไม่ได้ด้วย skill เดียวเนี่ย อันนี้คุณจะอยู่ยากแล้วเพราะว่า skill นี้ก็จะกลายเป็น skill ทำ damage ทั่วไปที่ก็เรียกลูกน้องไม่ได้ ซึ่งศัตรูประเภทเดียวที่มันไม่น่าจะตายด้วย skill คุณแน่ๆก็คือบอสครับ skill นี้ค่อนข้างมีปัญหากับห้องบอสอยู่พอสมควรนะ ก็เรียกได้ว่ามันก็สวนทางกับ skill แรกเนาะ skill แรกนี่คือเคลียร์ creep อย่างง่อยเนาะแต่ตีบอสอย่างเทพเนาะ skill นี้เคลียร์ creep อย่างดีตีบอสโคตรง่อย ก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมกันไปครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นหรอกเรื่องตีบอสอะพอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณก็ปลุกเสกผีจากข้างนอกไปรุมกระทืบบอสข้างในอยู่ดีนั่นแหละส่วนวิธีการเล่นก็เล่นได้หลายรูปแบบเลยครับคุณจะรอให้มันถึง3 stack แล้วกดทีเดียวก็ได้นะถ้าคุณเล่นอย่างนี้เนี่ยโอกาสหวังผลเนี่ยมันจะเยอะกว่าเนาะเพราะว่า damage มันแรงหรือถ้าคุณใจร้อนหน่อยมีแค่ stack เดียวกดไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณกดแบบนี้เนี่ยลูกน้องแมงมุมเราจะเยอะมากซึ่งมันก็จะไปสร้างวงโรคระบาดให้เราทีหลังอะเนาะอันนี้ก็ปรับใช้ตามความชอบครับแต่ส่วนตัวผมชอบกดรัวๆมากกว่าเนาะเพราะว่าลูกน้องแมงมุมเนี่ยถึงมันจะไม่ช่วยเราตีเนี่ยแต่มันก็พอล่อมือล่อเท้าพวกบอสได้พอสมควรเนาะส่วน buff ที่แนะนำเอาไปก็เป็น buff สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าโรคระบาดจะเป็นพิษชนิดพิเศษนะครับแต่ว่า buff พิษก็ยังมีผลกับ skill นี้เนาะอย่าลืมเอาไปด้วยก็แล้วกันนะครับ และแล้วก็มาถึงสกิลที่ 3 นะครับ Soul's Resurrection จริงๆ ชื่อมันไม่มีคำว่าชันหรอก กูใส่มาเฉยๆ เท่ดี สกิลนี้จะกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเป้าหมายเท่านั้น และเป้าหมายของเรามันไม่ใช่ศัตรูปกติครับ แต่เป้าหมายของเราคือศพครับ เมื่อเรากดสกิลใส่ศัตรูที่ถูกกำจัดเนี่ย มันจะเป็นการชุบชีวิตศัตรูตัวนั้นๆมาช่วยเราตี ศัตรูที่เราชุบมาจะมีค่าสถานะ ค่าเลือด ค่าพลังโจมตี รูปแบบการโจมตีเหมือนเดิมทุกอย่าง โดยระยะเวลาที่ลูกน้องตัวนี้มันจะอยู่กับเราเนี่ย มันจะอยู่กับเราตลอดเลยครับ ไม่ได้จำกัดแบบไอ้2สกิลแรกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งก็แล้วกันนะ แต่ว่าเราสามารถชุบศัตรูได้มากที่สุด 2 ตัวเท่านั้นนะครับแม่งเอ้ยอดคุณไป ถ้าคุณชุบศัตรูตัวที่ 3 นะครับ มันจะเป็นการฆ่าลูกน้องตัวที่เลือดน้อยที่สุดของเราอะนะ นอกจากนั้นครับศัตรูที่ถูกชุบขึ้นมาเนี่ยก็จะมี buff ติดตัวมาด้วยนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตนะก็คือมันจะตีเร็วขึ้นนะ อย่างเห็นได้ชัดเลย ก็ดีก็ดีครับ มันจะได้ไม่กากเหมือนตอนที่มันเป็นศัตรูเราอะเนาะ แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่าเราสามารถชุบชีวิตศัตรูได้คือชุบชีวิตได้แทบจะทุกตัวในเกมครับ บอสก็ชุบได้ครับ ใช่ครับบอสที่มันตีแรงๆตีหนักๆเลือดถึกๆนั่นแหละครับเราสามารถชุบมาเป็นลูกน้องเราได้ด้วยแล้วนึกสภาพดูครับบอสตีหนักๆตีทีนึงห้องแทบแตกเนี่ยมาเป็นลูกน้องของเราเนี่ยโอ้โหมันจะคุณภาพชีวิตขนาดไหนเดินชิลเลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะรับ damage ก็ได้ระเบิดห้องให้เราก็ได้โอ้โหเดินชิลๆเลยครับสบายๆทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยนะสกิลนี้เนี่ยระดับที่เป็น S เสียอย่างเดียวครับไอที่ชุบไปเมื่อกี้แม่งเอาข้ามห้องมาไม่ได้ จริงๆมันไม่เชิงว่ามันเรียกไม่ได้ซะทีเดียวหรอกมันเรียกได้ครับแต่ว่าคุณต้องมีไอ้ buff mentor ซะก่อนซึ่งไอ้ mentor เนี่ย <laughs> คุณก็ไม่ได้เจอมันทุกด่านขนาดนั้นไงโดยรวมสกิลนี้ค่อนข้างมีเงื่อนไขเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชุบลูกน้องนะที่คุณต้องฆ่ามันก่อนถึงจะชุบมันได้เหมือนกับสกิล2นั่นแหละแต่ว่าสกิล2เนี่ยอย่างน้อยๆคือมันเรียกได้ไม่จำกัดไงสกิลนี้เนี่ยเราสามารถเรียกลูกน้องได้สูงสุดแค่2ตัวเท่านั้นครับซึ่งก็เป็นปัญหาเรื่องปริมาณลูกน้องไปอีกแล้วก็ความเก่งความกากของสกิลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดศัตรูเลยครับว่ามันจะเก่งจะกากขนาดไหนถ้าชุบได้ดีชุบได้ศัตรูตัวเก่งๆเนี่ยก็ดีไปครับแต่ถ้าคุณชุบได้แต่ลูกกระจอกเนี่ยคุณภาพชีวิตคุณก็จะตามนั้นแหละสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อแต่ว่าถ้าคุณอยากจะลองก็ลองได้ครับในราคา76 บาทนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ 3 สกิลของ Necromancer สำหรับผมผมมองว่า Necromancer ออกแบบมาได้ดีมากนะครับผมทั้ง 3 สกิลเป็นสกิลสาย summon เรียกลูกน้องไปกระทืบศัตรูหมดเลยเพราะงั้น buff ที่ใช้ก็จะเป็น buff คล้ายๆกันเลยก็จะเป็น buff เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง buff ลูกน้องอะไรประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นสกิลสาย summon เหมือนกันหมดเนี่ยแต่ว่าความเหมาะสมของการใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นสกิล1ก็จะเหมาะกับการตีบอสเนาะ mark หัวบอสทีนึงทำ damage ไปก็จะได้ลูกน้องมาเป็นกองทัพเลยแล้วก็สกิล2เนาะก็เหมาะกับสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องเคลียร์ creep เยอะๆเนี่ยสกิลนี้เหมาะมากนะส่วนสกิล3ก็ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเหมาะกับอะไรอะนะแต่ว่าถึงผมจะพูดอย่างนั้นเนี่ยสกิลก็ไม่ได้แย่ครับแค่ถ้าเทียบกับ2สกิลแรกเนี่ยแม่งคนละเรื่องอะแล้วก็พูดถึงเรื่องข้อเสียนอกจากนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าตัวละครตัวนี้บางไปหน่อยนะแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่อะ stack เลือดกับ stack เกราะมันก็เท่ากับตัวละครทั่วไปนะครับแถมพลังงานก็ให้เยอะกว่าชาวบ้านเขาอีกข้อเสียเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียใหญ่มากๆสำหรับ Necromancer นะครับคือ แม่งแพงครับ แม่งแพงมากนะ แพงขนาดไหนคิดดู ถ้าคุณซื้อ Necromancer ในราคา 76 บาทครับ คุณจะได้ Necromancer แถมสกิลที่ 1 ไปใช้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าสกิลที่1เนี่ยมันยังไม่จุใจคุณพอนะครับ คุณสามารถซื้อสกิลที่ 2 ในราคา 76 บาทได้ครับ หรือถ้าคุณเล่นสกิลที่ 2 แล้วยังไม่สาแก่ใจคุณพอเนี่ย คุณสามารถซื้อสกิลที่ 3 ในราคาอีก 76 บาทได้ครับ ที่พูดมานี่คือรวมๆคือมึงล่อไป 200 กว่าบาทแล้วนะ นี่ยังไม่รวม skin อีกนะครับผม skin Necromancer นี่ผมบอกเลยว่าแจ่มๆทั้งนั้น เป็น main Necromancer นี่ผมบอกเลยว่าหมดตัวยิ่งกว่า wizard อีกแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าคุณไม่ใช่สายเติมอะไรมากก็เอาแค่สกิลที่ 1 ก็พอครับ สกิลที่1เนี่ยผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะครับผม เอาไปใช้ตีบงตีบอสอะไรต่างๆในชีวิตคุณจะง่ายขึ้นไปทันทีเลย ส่วนอีก 2 สกิลที่เหลือก็มันก็ดีแหละ แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อขนาดนั้นครับ สกิล2เนี่ยถึงจะเคลียร์ creep ได้ดีก็จริงครับ แต่มันก็มีสกิลอื่นทดแทนอีกเยอะครับ สุดท้ายก็ถ้าให้แนะนำก็จบแค่สกิลที่ 1 พอนะคุ้มที่สุดละสำหรับคนที่เล็ง Necromancer ไว้อยู่นะว่าจะซื้อไม่ซื้อดีก็เอาคลิปนี้ไปพิจารณากันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ